24 Pay รับเติมเกมออนไลน์อัตโนมัติตลอด 24 ชั่วโมง ปลอดภัย 100%และนี่โปรสำหรับชาว ROV โคตรคุ้มถูกมากๆ แนะนำกันไปเติมเยอะๆเลยนะครับ 24 Pay เท่านั้น และใครกำลังมองหา ROV คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ skin rare มากมาย การันตีผู้ติดตามมากกว่า 200,000 คน ผมแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 ชื่อเพจอยู่ใต้คลิปนะครับ แล้วก็มาถึงวันนะ คือผมบอกเลยนะว่าผม draft ตัวใส่ไอ้ ตัวผลิต creep เลยนะครับ เนี่ยคือมันแบบมัน draft ตัวผลิต creep มาแล้วใช่ไหมผมก็แบบ draft มวยใส่ไปเลยนะ อันนี้เราจะมาเล่นใน rank 100 ดาวเลยนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยด้วยความที่ ตัวผลิต creep เนี่ยมันบางคนก็อาจจะมองว่ายังไม่ตึงหรือว่ายังไม่เก่งเบ้อๆนะทีนี้ก็เป็นว่าเดี๋ยวมาลองดูเกมนี้แล้วกันนะครับ ในห้อง 100 ดาว นะ ก็จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลย
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
Let's go โบ มาครับ ก็ที่ผมได้ trick มาอยากจะมาแนะนำด้วยนะครับ trick หนึ่งเลยที่ผมอยากจะมาเล่นให้ดู สำหรับตอนเจอฮีโร่ตัวใหม่นะครับ เพราะว่า แต่ปัจจุบันนี้ผมไม่รู้นะว่ามีคนรู้หรือยังหรือว่ายังไงอะไรยังไงนะครับ จริงๆไอ้ตัวใหม่เนี่ยครับผมอยากจะบอกว่าแค่เราเดินเกมเร็วนะครับ มันก็มีโอกาสที่จะชนะตัวใหม่ค่อนข้างสูงแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาลองเล่นให้ดูนะครับ แล้วการเดินเกมเร็วเนี่ยมันจะเดินแบบไหนใช่ไหม ง่ายๆเลยครับ สิ่งเดียวเลยก็คือ รองเท้าวิ่งเร็วครับ ใช่ครับ บางคนอาจจะมองว่าโอ้มันจะช่วยจริงเหรอ แล้วก็หนึ่งอย่างเลยนะครับ ที่ผมอยากจะแนะนำก็คือการโฟกัสแค่ creep lane นะ ไม่ต้องไปโฟกัส creep ที่มัน summon ขึ้นมานะครับ เอาแค่ creep lane นะ ชิวๆครับชิวๆเราอาจจะเดิน def หน่อยนะครับ แล้วก็รองเท้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้นะ ตอนนี้ผมขอใช้รองเท้าล้างสถานะไปก่อนนะครับ จริงๆถ้าถามว่า เฮ้ยโอ เค ตัวไปถีบไปนี่ไง carry โอเคก็ถือว่าคุ้มเลยนะครับ เราเปิดได้สวย แค่เนี่ยเปลี่ยนเลยแล้วกัน จริงๆก็แนะนำเปลี่ยนเลย กี้ไม่รู้ออกทำไม มาดูกันนะครับว่าการเดินเกมเร็วเนี่ยนะครับมันจะทำให้แบบคนฮีโร่ตัวใหม่ได้ง่ายขึ้นไหมก่อนหน้านี้คลิปที่ผมไม่ลงไปเนี่ยก็เป็นการ เน้นแค่ เคลียร์ wave ใช่ไหมครับเน้นแค่โฟกัส wave lane แต่ว่าคลิปนี้นะครับเล่นอยู่ใน rank 100 ดาวเลยซึ่งตึงกว่าคลิปก่อนแน่นอนบวกกับ มี ของมาฝากก็คือการออกรองเท้านั่นเองนะรองเท้าวิ่งเร็ว เนี่ยเคลียร์ creep เสร็จนะครับเคลียร์นี้เราน่าจะ low นะไม่ถึงกับตายหรอกแต่ว่าน่าจะ low โอเค เนื้อนี้ก็พับก่อน <laughs> อันนี้ถ้าโดน ulti มันก็มีโอกาสที่จะ low อยู่แล้วนะครับถ้าเราไม่กด ulti ออกมานะ บนเราได้นะครับเกมนี้ผมจะไม่ได้ไปโฟกัสเลนบนนะแล้วก็เกมนี้ผมก็ไม่ชัวร์ว่า โบบาลอนเนี่ยมันจะออกเป็นสายถึกไหมถ้าตานี้มันไม่ออกเป็นสายถึกเนี่ยเราก็สามารถดัก burst ได้นะครับ จริงๆสายถึกที่ว่าเนี่ยไม่จำเป็นจะต้อง full tank หรือว่าออกแทงออกเกาะสัก 2-3 ชิ้นนะแต่ว่าจริงๆแค่ออกพวก item ตรงนี้โดนวะ โดน แต่จริงๆแค่ออกพวก item ที่เป็น item เวทที่เพิ่มเลือดพวกเนี้ยนะก็มีผลแล้วนะเพราะบ้าแบบเพราะบ้าอะไรล่ะเพราะว่าบารอนเนี่ยมันก็ ว่าไงดี เกาะมันเพิ่มเรื่อยๆอยู่แล้วอ่ะอันนี้รอเล่นนะนี่ไงผมละ เฮ้ยโอ้โห โดนกระชวกไส้ไปนู่นเลย แค่เดินเกมเร็วกว่าเท่านั้นจริงๆนะครับความลับเลย เดินเกมเร็วกว่าชนะเลย ถามว่าทีมตรงอันนี้รอนะ เรามีฟิกใช่ไหมครับเราก็สามารถปิดคิวได้นะ แล้วก็มีเฮเลนที่มี stun นะครับถ้าเขาชิ่งเข้า creep หรือว่าไปโดนนี่ไง เข้าเลย กำลังจะพูดว่า flick ด้วย กำลังจะบอกว่าถ้าเขา flick อ๋อไม่ใช่ถ้า skill เฮเลนมันชิ่งแล้วไปโดน stun เนี่ยให้เราเข้า แล้วจะทำนองนั้นนะ ส่วน item เกมนี้ผมก็จะออกเป็นอโพนะไม่ได้ออกเป็นอากานี่นะครับ เพราะว่าเราก็มา burst ด้วยนะครับ บางคนก็จะยังสงสัยอยู่นะครับว่าถ้าทีมตรงข้ามเนี่ยมัน เนี่ยไอ้แค่เขาเรียกว่าไงนะ mage กับ roam เนี่ยมันเคลียร์ creep ด้วยกันซึ่งเราเคลียร์คนเดียวเนี่ยจะเป็นยังไงก็ บอกได้คำเดียวว่าก็ค่อนข้างที่จะยากอยู่นะเอาจริงๆถ้าเป็นสถานการณ์แบบนั้นนะ มาแล้วเนาะ บึ้มบั้ม ฟิกเหรอ โอ้โดนตันก่อน โอ้โห เสียงหวานนะโดนตัน เน้นเดินเลาะเดินหลอกนะครับ หลอก map อะหลอก vision อะ วิ่งเร็วอะใช้ประโยชน์ตรงวิ่งเร็วอะ ไปเรื่อยๆนะครับใช้ให้มันคุ้ม
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
แต่ตรงนี้มี2ก็ไม่ต้องเล่นเสียงนะจริงๆรอเพื่อนมาเนี่ยเพื่อนเรามาแล้วใช่ไหมแล้วค่อยเคลียร์ก็ได้นะ เฮ้ย
Ally has been defeated.
ประมาณนี้นะเอาจริง แล้วก็เกมนี้จะเห็นผมโฟกัสในการ ทำเลน carry ด้วยนะครับเพราะว่าตานี้ผมมองว่า carry ค่อนข้างมีผลเยอะนะในช่วง late game อะด้วยความที่แบบมันเป็นไอ้ทอนด้วยนะ กับวิบอะทีมตรงข้ามคือต้องมอง2ปัจจัยนะเป็นแบบ carry ทีมเรา carry ทีมเขาอะ ซึ่งใน carry ทีมเขามันเกิดมันก็มี impact ช่วง late game นะคือถ้ามันได้แบบยิงฟรีเนี่ยโอ้ก็ลำบากกันนะ
Flicker ยังไม่พร้อม
อันนี้จะต้องโฟกัสโบด้วยนะเพราะว่า จริงๆอ่ะช่วง late game ไปเนี่ยเราจะได้โฟกัส แบบว่า combo อ่ะแค่3ตัว2 ถึง 3ตัวเป็น carry mage ป่า สิ่งที่ผมบอกก่อนว่าทำไมถึงโฟกัสบารอนใช่ไหมเพราะว่าต้องดู item มันโฟกัส item มันนะ ไอ้บารอนเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่า late game เนี่ยถ้ามันได้ ulti ถ้ามันได้เล่นมันก็นัวๆยืนได้เรื่อยๆเล่นได้เรื่อยๆอยู่แล้วถ้าเราไม่ burst มันตายใช่ไหม โอ้แล้วมันแทงป้อมตีเลย มันปล่อย summon creep มาแทงป้อมเลย จริงๆป้อมนี้ไม่น่าเสีย แต่ลืม โฟกัสตัวหลังไปนะ แต่แบบนี้ไม่ได้ไม่ได้เล่นนะ หน้าเราแตกไปก่อน อันนี้ต้องปล่อยนะ ถ้าโฟกัสตัวหลังไม่ได้ก็อันนี้เดิน passive เข้าไปนะเดินย้ายพูดผิด เข้ามา เดินหลอกเดินเข้าไปแล้วก็โยกถอยเหมือนช็อตตะกี้ที่ผมทำมันจะทำลายจังหวะ skill 2เขานะหรือไม่ก็ skill 1นะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
แล้วก็พอเขาใช้ skill อะไรไปก็แล้วแต่นะ skill 2หรือ skill 1เหมือนช็อตตะกี้ไปเนี่ยก็ให้เราเดินจี้ไป passive นะ แต่ถ้าเลือด low ก็จะเสี่ยงหน่อย ถ้าเลือดเยอะก็ใส่เลย โฟกัสตัวหลังนะ เดินเข้าไปเลย ไหลตัวนี้ออกมาพอดีแก๊กมันอยู่ข้ามกำแพงพอดี
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
จริงๆช่วงนี้เนี่ยผมอาจจะลงคลิปน้อยหน่อยนะครับแล้วก็ลงคลิปไม่ต่อเนื่องบวกกับผมเนี่ยไม่ได้เล่นเกมแบบต่อเนื่องสักเท่าไหร่ด้วยนะเฮ้ย สวยนะเนี่ย ไม่ได้เล่นแบบต่อเนื่องสักเท่าไหร่ด้วย ก็บางทีมันก็อาจจะมีช็อตเบลอๆหน่อยนะครับแล้วก็เดี๋ยว เนี่ยแหละใกล้ๆนี่แหละผมจะกลับมาลงคลิปรัวๆเหมือนปกตินะครับอาจจะไม่ได้ลงทุกวันแต่อาจจะลงแบบวันเว้นวันอะไรทำนองนี้ หรืออาจจะลงแบบ อาจจะลง3 วันหยุดวันนึง2 วันหยุดวันนึงอะไรเงี้ย หรืออาจจะลงวันเว้นวันไป รอดูสถานการณ์ก่อนนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ ไม่ค่อย ว่างสักเท่าไหร่ stream ก็ อาจจะยังเลยช่วงนี้นะ อาจจะไป stream ช่วงต้นเดือนหน้ามั้งนะอันนี้ยังไม่ชัวร์ แต่ว่า stream ก็อาจจะไม่ได้ stream ทุกวันหรอกครับแล้วก็อาจจะไม่ได้ stream นานอาจจะแบบ stream มาละชั่วโมง2 ชั่วโมงอะไรอย่างนี้ครับ ใช้คลิปไปก่อนนะนี่อันนี้เราสามารถแยกได้นะครับ คือตอนนี้เนี่ยคือ เขาเรียกว่าเป็นช็อต แยกหาเงินนะ มวยสามารถแยกได้นะครับแต่ว่าดูสถานการณ์แล้วนะเพราะว่าบางสถานการณ์มันก็แบบแยกไม่ได้นะมันจ้องจะไฟกัน
โจมตี ฉันขอบัฟนะ ขอบคุณ
อันนี้ก็เดินดักแต่ผมว่าแก๊งน่าจะเดินมา เรียกว่าเดินมาเปิดเนี่ย
ออกมาแล้ว
ระวังดึงแค่นั้นแหละ
โจมตี
เสียงเกินก็เดินออกนะ เดินหาดัก ผมว่าแก๊กโอเคทอนเปิดตรงโน้นละ รอดูทีมเขาโผล่ก่อนนะครับค่อยโผล่ แก๊กโผล่ตรงนี้ ผมไปเคลียร์บนก่อน เฮ้ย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  มีบวกมีนัว พี่ดาร์กเราเข้ากลางนี่หว่า
Only the weak travel
เหนียวแก๊กดึง ไปยืนแถวพุ่ม แบบนั้นไม่ดีนะ <laughs> มันเป็นพุ่มหน้าดึงนะ
Your tower has been destroyed.
เคลียร์ไปก่อน อันนี้เดินมาปิดนะ จะไปรู้ว่าจะโดนปิดก่อนไหม มันนานไปแล้ว โอเค เฮ้ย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  <coughs> คีลงคีล่า
Soon, you'll find out
แล้วก็ผมอาจจะลง
my shot.
ฮีโร่ตัวอื่นด้วยนะครับพักหลังมานี้ อาจจะลองแบบ ไอเทมน่าใช้นะกับฮีโร่ตัวอื่น ไอเทมใหม่เนี่ยกับซาต้าผมจะลองเล่นให้ดูน่าสนใจมากนะครับกับไอเทมที่สมุดเวทปรับมาน่าสนใจตรงที่ว่ามันถึกขึ้นแล้วก็แรงขึ้นด้วยนะแต่ว่าอยู่ที่ หน่วยพลังเวท เดี๋ยวรอผมทำออกมาให้นะผมว่ามันต้องแรงมากแน่แล้วก็ถึกด้วยนะครับ 2 in 1 ไอเทมชิ้นเดียว ทั้งถึกทั้งแรงมีจริง
Those with poor skills.
โอ้ย โฟกัสตัวหลังไปแล้วนะเห็นไหมนี่ไง <laughs> แต่เราน่าจะตายแล้วแต่เราได้ carry mage คุมแล้วนะครับ โอเคแบบนี้เพื่อนเราได้หมดนะ แล้วไอ้ตัวไอเทมบาลอนนะเนี่ยผมจะ combo ตายป่าวะ มันออกวูลาด้วยไง มันออกวูลาไม่พอมันไปออกดาบถึกด้วยเนี่ย ลงมาดักกันได้นะรอนะใช้รองเท้าวิ่งเลยเป็นประโยชน์ ไม่รู้ว่าจะ combo ตายไหมนะครับเจาะเวทก็ยังไม่ได้รองเท้าไปก่อน โอ้เลือดเหลือติ่มเดียวสวนตายไหมเนี่ย ถอยแล้วก่อน เพื่อนเราน่าจะเก็บได้นะ นี่แหละครับถ้าบาลอนไม่ออกถึกนะก็ได้ชิว
Lions are not vegetarian.
ผมควรกลับไปรีเลือดดีไหมวะ มีเฮเลนอ่ะ เดี๋ยวรอออฟเราขึ้นไปเคลียร์บนด้วยนะเฮ้ย เปิดแล้ว ชิบหายแล้ว ฮะ <laughs> เปิดก่อนได้โปรดโอ้ยแล้วเพื่อนเราดีดอะไรครับเนี่ย ให้เราไปเปิด โอเคครับก็ จบ <laughs> เจอกันพรุ่งนี้นะครับโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับเรียกว่าคลิปนี้ก็แตกไปนะครับแต่ก็นั่นแหละ ก็ลองไปเล่นกันดูนะครับถ้าเล่นมวยแล้วเจอฮีโร่ตัวใหม่นะครับเน้นโฟกัส creep lane นะครับไม่ต้องไปโฟกัส creep ที่มัน summon ขึ้นมาแล้วก็ใช้รองเท้าวิ่งเร็วในการเดินเติมเกมนะครับหรือว่าเดินเติมเกมกับลมที่ ทำให้เราแบบเคลื่อนที่เร็วขึ้นนะก็ลองเล่นดูนะครับลองพลิกแพลงดูนะตามสถานการณ์ดูโอเคครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมเจอกันบ๊ายบาย